กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะครับหัวหน้าทีมนะครับหัวหน้าทีมรูปหล่อ จุดห้วยบงครับ
เตรียมนะครับเตรียมนะครับเตรียมนะ เก็บโทรศัพท์เก็บอะไรเรียบร้อยครับเก็บนั่งสำรองครับ มาแล้ว ฝากด้วยนะพี่นะ ปิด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 
อันนี้ครับท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อแล้วนะฮะนี่ก็เป็นเจ้าที่ของร้านกาแฟชาพยอมแหมเมื่อกี้นี้ชงน้ำให้กินกันแหม อร่อยอร่อยนะฮะหวานฉ่ำชุ่มคอนะฮะ ขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับนี่ขณะนี้ท่าน กำลังออกจาริกธุดงค์นะฮะเข้าสู่ถนน นะครับนี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่พุทธธรรมสามหนึ่งหรือว่าฮุกสามหนึ่งนะฮะจาก นครราชสีมานะฮะ ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนี่ฮะเจ้าของบ้านนะฮะเดินมาส่งถึงถนนเลยขอบคุณมากนะฮะนี่ นี่แม่น้องเกสมา ก็ในเส้นทางเนี่ยมีการทำทางด้วยนะฮะกำลัง ซ่อมทางกันอยู่นะฮะ ปรับปรุงพื้นผิวการจราจรนะฮะอาจจะทำให้การจราจรติดขัดไปบ้างนะเพราะแหมจะต้องไล่คนเข้าริมในนะมันขวางถนนเกินนะ ให้พี่พี่กู้ภัยประสานวิวิยุบอกให้วิ วิยุบอกเลย มันมันมันต้องหลบเข้าไปข้างในมันยิงมันกลางถนนแล้ว
พี่น้องอาสานะครับเบียดเข้าด้านในนะครับแจ้งประชาชนเบียดเข้าด้านในนะฮะ
ริมถนนเลย ต้องไปริมถนนนี่
เบียดเข้าด้านในเลยครับเบียดเข้าด้านในเพราะว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรถติดยาวเลยครับ
นี่ ริมถนนสุดเลยโหนี่กลางถนนเลยเนี่ย ไม่ได้เนี่ย
ค่ะแล้วลุกได้เลยค่ะลุกได้เลยนะระวังรถนะคะ หลบเข้าด้านในเลยค่ะ
ไปเลย
พี่น้องอาสาฮะแนะนำประชาชนเข้าด้านในเลยครับเข้าด้านในนะครับ
ค่ะแล้วลุกเลยค่ะขยับน้ำเข้าด้านในให้หน่อย
เบียดเข้าในเลยเบียดเข้าในให้ประชาชนเข้าในเลย เข้าในเลยครับเข้าในเบียดเข้าในเลยครับเดี๋ยวรถติดครับ เบียดเข้าในเลยครับเบียดเข้าในเลยเบียดเข้าในเลยครับเบียดเข้าใน
นะครับประสานให้ประชาชนให้ขยับเข้าข้างทางหน่อยได้ไหมครับ
ห้วยบงหนึ่งเคลียร์ด้านหน้าให้หน่อยครับห้วยบงหนึ่ง ยกรอเลยครับยก
อยู่กลางขบวนเป็นเคลียร์
เอายกเลยครับน้องยกเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับ
แจ้งอาสา มา ช่วยประชาสัมพันธ์ด้านหน้าครับเพราะว่าตอนนี้ไหลออกมากลางถนนหมดเลย
ขอแบบ
ยกเลย
เดี๋ยววิ่งจัดการให้ครับ
ยกเลยพี่ยกเลยครับถวายหลวงตาก็ยกทั้งหมดเลยครับ
ยกครับยก
หลวงตาครับ
ไปไหนมาเนี่ย
หลบร้อน ยกเลยครับพี่ยกเลยอย่าให้หลวงตารอครับยกเลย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 ครับ
ที่เร็วหนึ่งคันครับเคลื่อนที่เร็วจอดรอผมก่อนแป๊บหนึ่งด้านหน้านะ
ถอดปลั๊กนี่ออกด้วยถอดหมวกด้วยครับยกเลยครับยกเลย
เบียดเข้าเบียดเข้าเบียดเข้าในเยอะเลย
เอาช่วงรถตำรวจไปก็ได้ครับมันยังพอได้อยู่
อ่าคุณยายยกได้ยกกระเป๋าออกเลยครับกระเป๋าออกเลยครับ น้องจ๋าอย่าวนใส่ลูกยกถวายเลยครับ ไม่ได้ยกถวายถือว่าไม่ได้ถวายนะครับยกเลยครับยกเลยยกถวายท่านเลยยกแป๊บเดียวครับยกแป๊บเดียว
ฮะ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย
สิเอ็นนี่
เอานั่งลงสุภาพสตรีนั่งเลยนะครับที่ถ่ายรูปนะครับ เอายกเลยครับคุณพี่ยกเลย
เอ็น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  นี่ก็น้องนี่ นี่เออ อืมสิเบิ้ลเออ เออ
ยกรอครับยกรอเลยนะครับยกรอเลย
พี่จ๋ายกเลยอย่าให้ท่านรอนะอย่าให้หลวงตารอนะ
ยกรอครับยกรอ
ไว้สามกล่องจับแปะไว้จับถือไว้อ่ะจับถือไว้
จับไว้ครับจับไว้
ยกเลยพี่ยกได้ยกนะครับยกเลยไหนท่านก้มมากครับปวดหลัง
ยกครับยกแพ็คเดียวยกรอเลยครับแพ็คเดียวยกน้ำรอเลยครับ
ยกเลยครับอย่าให้ หลวงตารอครับน้องจ๋ายกเลยลูก ยกเลยครับ
น้ำแพ็คเดียวยกเลยนะครับน้ำแพ็คเดียว
จ๋ายกเลยอย่าให้หลวงตารอครับเด็กๆครับยกเลยครับยกถวายเลยครับ สองสองนี่แปะลงไปเลยแปะลงไปแปะลงไปอ่าโอเค
สองแพ็คซ้อนไว้ครับแพ็คเดียวยกรอครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอครับอ่าจับไว้ลูกจับลูกสาวจับน้ำไว้ด้วยลูกจับน้ำครับ
จับไว้จับไว้อ่ะจับไว้ ตารอนะครับ
น้ำแพ็คเดียวยกรอเลยครับยกรอถวายเลยนะครับยกรอเลยครับ
ไม่เอารับให้รับเงินทองครับ
ตังเก็บใส่เป๋าก่อนตังเก็บใส่เป๋าหน้าแล้วนั่งลงนั่งลงขอพรครับนั่งลงขอพรได้ครับ
ยกเลยครับยกเลยครับน้องจ๋ายกเลยครับ
ยกครับยกน้ำรอเลยครับน้ำแพ็คเดียวยกครับยกน้ำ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  มุ่ง ออกจากพระทองคำนะครับมุ่งหน้าสู่ อำเภอแวงน้อยนะครับ
ใส่ลูกถวายหลวงตาใช่ไหม ยกเลยคนไหนยกได้ยก
ถนนนะครับถนนช่วงนี้เป็นถนนกำลังก่อสร้างนะฮะ หินเม็ดใหญ่ๆนะฮะหินเม็ดใหญ่ๆน้ำแฉะๆเลยครับตอนนี้
ยกเลยครับไม่ต้องรอครับยกเลย อย่าให้หลวงตารอนะครับยกไปฝ่ายครับตาดีมากเลยครับยกเลยครับ
ยกครับยกยกแพ็กน้ำเลยครับยกแพ็กน้ำครับ
ยกเลยครับยกเลยเอาหมวก
หมวกเก็บครับหมวกเก็บหมวกเก็บหมวกเก็บไม่เหยียบครับไม่เหยียบ
ยกเลยครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ
ยกก่อนถวายก่อนอย่าให้หลวงตารอ
ยกน้ำรอถวายเลยครับยายยกน้ำไหวไหมครับยกไหวยกเลย
ยกเลยอ่าสองแป๊กจับไป ยกเลยลูกยกเลยอ่า ยกถวายหลวงตาเลยครับ
ยกออกมาครับยกเลยยกครับยกยื่นออกมาครับยกยื่นออกมา
พี่จ๋ายก
ยกน้ำครับยกน้ำครับยกน้ำครับผม
ลงไวๆนะ อ่าแข็งแรงมากเลย ยกได้ยกเลยครับไม่เป็นไร
ยกสองแพ็คครับยกยกสองแพ็คครับยก
พี่ยกได้ยกเลยครับยกเลย โอเค ยกก่อนพี่ ยกเลยยกเลย ถวายหลวงตาเลยครับ คุณยายยกไม่ไหวอ่าไม่เป็นไรจับไว้จับไว้
ยกไม่ไหวจับครับยายจับไว้นะครับยาย อนุโมทนาบุญครับยายครับ
ยกเลยครับยกเลย
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นมาวางมือถือก่อนนะครับสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ ยกรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับแพ็กน้ำยกรอเลยนะครับ ด้านหน้านะครับถนนกำลังก่อสร้างนะฮะช่วงนี้ถนนกำลังก่อสร้าง หินเม็ดใหญ่ๆน้ำแฉะๆเลยครับตอนนี้
ตรงเลยตรงเลยครับตรงเลย
ถอดหมวกด้วยครับเสื้อแดงหมูถอดหมวกครับ
พี่ยกเลยยกน้ำถวายท่านเลยครับ ยกเลยครับยกเลย
ขอนแก่นร้อยแปดสิบโลนะฮะขอนแก่นร้อยแปดสิบโล แต่เราไม่เข้าสู่ตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราเข้าสู่อำเภอแวงน้อยนะครับ จังหวัดขอนแก่น สาธุครับสาธุยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับแพ็คเดียวยกรอเลย
จับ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 ยกถวายให้หลวงตาโรนะครับเอาวางแปะไว้แปะไว้
ไม่เด็กไม่เด่นพี่น้องมีข้าวกล่องมาถวายหลวงตาด้วยสาธุอนุโมทนาบุญครับ
แค่นี้ อ่ะเขาบอกว่าตรงนี้ยังไม่อิ่มใช่ไหม
นี่หนู
อยากได้อะไรจ๊ะใบใบ
ใบใบสักสองใบ
อันนี้ทำไมคะอันนี้ อ๋อ
เย้เบาได้เบา
อยู่ด้านหลังเลยค่ะ ข้างหลังข้างหลัง วางไว้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บนะคะ เนี่ยหลวงปู่ผางหลวงปู่ผางหนูก็มี